สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบูหลันได้มีการโพสต์คลิป และได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์คลิปที่ว่า
ก็ตามนั้นแหละค่ะ คือสังคมก็น่าจะดูรู้นะว่าไอเป็นเพจหรือเป็นช่องหรือเป็นอะไรเนี่ยที่ชอบทำชอบเอาข้อความอะไรต่างๆนานาไปทำให้เกิดความเสียหายโดยที่ไม่ได้รู้จริงเลย มันก็ถ้าเป็นเราเนาะเราไม่มีความรู้มากมายเหมือนกับถ้าเป็นเพจเป็นอะไรนี่น่าจะมีแบบการศึกษาดีๆกันหมดนั่นแหละแต่เพียงจิตใจต่ำชอบทำให้คนอื่นเขาเสียหายและมีความสุข
ป้าบัวหลันยังได้มีการโพสต์ข้อความด้วยว่า อันนี้เอาตรงๆนะแตน ถ้าตอนที่ลาเต้เพื่อนรักของแตนด่าทนายคมโคม ลากมาทั้งโคตรเงาวงตระกูล ตอนที่โมฮี สหายสนิทของสามีแตนด่าทนายหยาบคาย ตอนที่เจ้าปู่ทนัน นุ้ย ใส่ร้ายว่าทนาย กินเงิน เอฟ ซี พลแตนไปสิบล้าน บวชเพื่อจะหนีคดี แล้วเทลูกความ หอบเงินสิบล้าน ไปเสวยสุขต่างประเทศ แตนทำปากดีแบบนี้บ้าง พูดสักคำถึงเพจ ถึงช่องที่ใส่ร้ายทนาย แบบที่พูดตอนนี้บ้าง ว่าเป็นเพจเป็นช่องที่จิตใจต่ำแบบนี้บ้าง แตนกับสามียังคงมีทีมทนายที่ดีและจริงใจที่สุด ที่สำคัญคือฟรีด้วย คอยรับใช้ ปกป้องพลแตนจนตลอดรอดฝั่ง แต่พ่อแตนกับผัวไม่เคยจริงใจกับใครเลย ลุกมาเต้นได้หมด ถ้าตัวเองโดน แต่คนอื่นโดน แตนกับผัว ไม่เคยขยับตัว ให้ใจ ให้น้ำใจกับใคร ปากเก่งแบบนี้ คดีพาผัวหนีหมายจับ ยังจะหวังพึ่งทนายอยู่ไหม หากตำรวจสั่งฟ้อง แล้วแต๋นกับยูทูบเบอร์อีกสองคนต้องดิ้นรนกันเองนะ อย่าทิ้งสองผัวเมียที่ขับรถพาแต๋นกับผัวหนีหมายนะ อย่าทำแบบเดิมๆทิ้งทุกคนที่เดือดร้อนเพราะแต๋นกับผัว อย่าดีแต่ปากขอให้นิสัยจิตใจดีตามไปด้วย หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนที่จิตใจต่ำคือคนที่ไม่ปกป้องพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดไม่ปกป้องทนายที่มาทำคดีให้ฟรีด้วยใจ คนจิตใจต่ำมักจะคบพวกมิจฉาชีพ คนแบบนี้ชีวิตไม่มีวันเจริญตลอดรอดฝั่งหรอก ใช่ มีความสุขผุดผุด ยิ่งตบพวกเนรคุณด้วยอีกก็ดี ด้วยข้อเท็จจริงล่ะเห็นมันออกมาดิ้นล่ะยิ่งมีความสุข ภาพปาดน้ำตาคอตกไม่มีฝาบ้าน ที่น่าสงสารมันหายไปหมดแล้ว ใช่ครับสังคมดูรู้เกินครึ่งประเทศแน่นอนครับดูรู้จิตใจผมต่ำ แต่ผมรักแม่ตัวเองนะ ผมไม่เนรคุณคนด้วย ขอให้ได้ขอให้โดนที่เถอะปากดี มโนว่ายอดโอนสูงถูกใครหลอกปล่อยข่าวกันมาพวกเสือหิวเสือโหยคิดว่ามีจริงกระด้างเชิดใส่ คิดว่ามีเงินฟาดหัวหมอความได้ เอาตัวเองเป็นตัวตั้งคิดแทนว่าคนอื่นหิวเงินเหมือนตัว จริงอยู่ค่ะเงินเป็นสิ่งเดียวที่ฟาดหัวคนแล้วคนไม่โกรธ แต่ถ้ามันไม่มีอยู่จริงบวกมโนไปแล้วเท่ากับสำรอกเปื่อยตัวตน ออกมามิน่าล่ะมีหลายคนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเพราะเหล่ามิจฉาชีพรู้ว่าคนโลภออกแบบต้มตุ๋น ไม่อยากพยายามเตือนตัวเองดีกว่าอย่าโลภ จิตใจต่ำกว่าแกคงไม่มีอีกแล้วมั้ง ที่ให้คนอื่นด่าบุพการีตัวเอง ด่าผู้ที่จะดึงชีวิตของแก ให้หลุดพ้นจากคุกตาราง ไม่ใช่เพจนี้หรอที่เคยช่วยแกกับสามีของแกน่ะ เพจบางเพจจิตใจต่ำด่าตัวเองอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าจริงๆไม่เคยเข้าไปดูมันเลยเกลียดมันมาก เหมือนกันค่ะทนดูตอนป้า หยิบยกมาลงนี่แหละค่ะ ขนาดป้าลงก็ไม่ดูค่ะอ่านแต่คอมเมนต์อย่างเดียว จิตสำนึกที่ดีจะไม่เกิดในกมลสันดานของคนเลวค่ะ เถิกอย่าทำเป็นพูดว่าใครต่ำเลยเถิกน่ะต่ำสุดแล้วนะ เพราะนรกรอเถิกอยู่ ปากดีแบบนี้สังคมควรจัดการค่ะป้า อย่าให้นางเถิกมันมานั่งยิ้มเยาะ ด่าคนที่เคยช่วยเหลือให้ผัวมันพ้นคุกแล้วมานั่งไล่ด่าเป็นการตอบแทน สมัยที่ยังสงสารนาง แต่ก็ขัดตาตรงที่เวลานางพูดปากจะเบี้ยวๆตอนนี้เข้าใจล่ะ คงได้ติดเร็วขึ้นนะเพราะสมุนตัวดี ทิ้งละคอยดูยูทูบเบอร์อีกคนมันยังทิ้ง พี่ออ่าง จิตใจต่ำสังคมดูรู้เอาเป็นว่าให้สังคมตัดสินก็แล้วกันค่อนประเทศแล้ว ปากดีอย่าดีแต่ปากนะแก ยิ้มไปเถอะพอติดคุกจะร้องหาญาติจะคอยฟังข่าววันนั้น ว่าคนอื่นจิตใจต่ำหัดมองย้อนตัวเองบ้าง ไม่ได้แค่ต่ำแต่จิตใจถูกฝังอยู่ในนรก จะได้มีโอกาสสำนึกตอนไหนนอกจากเข้าไปนอนในมุ้งสายบัว เฮ้ยคนไข้ที่ยังไม่รู้ตัว ว่าบั้นปลายการรักษา อาจต้องใช้วิธีการุณยฆาต ยิ้มไปเถอะพอติดคุกจะร้องหาญาติจะคอยฟังข่าววันนั้น ดูนางไม่เคยมีจิตสำนึกไม่มีสามัญสำนึกเอาซะเลย